ครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องด่าน3นะครับ ก็ด่านนี้บางคนเข้าเล่นไม่ได้นะครับก็ให้ไปเช็คหน่วยความจำตัวเครื่องนะครับ ก็คือแอปที่เราไม่ใช้บางแอปก็ให้ถอนออกไปนะครับ แล้วก็จะเล่นด่าน3ได้ตามปกตินะครับคือเกมเนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดมาติดตั้งครั้งแรกในตัวเครื่องจะกินความจำอยู่ประมาณ 1.2 กิกนะครับ เมื่อเราโหลดด่าน3เข้ามามันก็จะประมาณ 1.5 จนครบด่าน6มันจะใช้อยู่ประมาณเกือบ3กิกนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันหรือว่ารูปวิดีโออะไรต่างๆที่อยู่ภายในเครื่องเรานะครับที่เราไม่ใช้ขอให้นำออกไปครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ ถ้าไม่งั้นคุณก็จะเล่นด่าน3ไม่ได้เพราะเล่นแล้วเด้งออกก็คือหน่วยประมวลผลมันไม่พอครับ ตอนที่เราเล่นนะครับก็คือแรมมันทำงานหนักก็จะ ดีดออก ก็ต้องมีที่ว่างให้แรมกับรอมทำงานได้เกมก็จะลื่นเล่นได้ครับ ก็เดี๋ยว ผมจะตัดด่าน3ให้1ด่านนะครับเพราะว่า ถ้ามากกว่านี้คลิปผมมันจะตัดยังไงผมไม่แน่ใจครับมันจะบันทึกภาพแล้วไฟล์มันอ่านไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัดให้ฉากหนึ่งครับแล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะทำให้เป็นตอนตอนตอนไปนะครับ ว่าด่าน3มีด่านอะไรบ้างครับ
And the city's been in lockdown for something like 5 weeks now, which, if you ask me, hasn't really... This place is crawling with raiders. Bastards think they own the city now.
Get us out of here.
Chill, man. We're in good hands. I got this under control.
Under control?
Shit. Phoenix, get to the 50! I got it! You gonna go? More incoming! The hell are you waiting for? Get us out of here! I can't! The engine's not...
RPG on the second floor! Fuck, he's swarming us! Okay, we're in business. Hang on! Shit, we're blocked in! Keep them up! Good to go. Let's get the hell out of here.
ก็มีประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะอัดบันทึกต่ออีกด่านนึง มันไปไม่ได้ครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำให้ครบทุกด่านครับ เพราะด่าน3นี่ครับ